สวัสดีรอบสองนะคะทุกคน ตอนนี้พี่ก็ได้นั่งอยู่ที่ในอุโบสถนะคะ อยู่คนเดียวค่ะทุกคนยังไม่มีใครมาเลย มาเช้ามาก เดี๋ยวพี่จะพาไปไหว้พระธาตุนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระธาตุด้วยกัน ขอพรด้วยกันนะคะทุกคน พระธาตุอยู่หลังอุโบสถค่ะ เดี๋ยวรอให้ตะวันโผล่สายๆแป๊บหนึ่งจะสวยงามมาก เดี๋ยวพี่พาไปชมค่ะ นะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้พี่นั่งอยู่ในอุโบสถ จากคลิปที่แล้วที่พี่ถ่ายให้ดูอะ ตอนนี้พี่จะแพนกล้องให้ดูอีกรอบหนึ่ง คงจะมีคนมาแล้วนะทุกคน มันอากาศเมื่อวานมันร้อนน่ะ แล้วก็เป็นแพ้อากาศอ่ะทุกคน ใครเคยเป็นมั่งแพ้อากาศ เป็นหายหายไม่หายเลย เอายามากินอะไรมันก็ไม่หาย พี่ว่าต้องฉีดยาถึงจะหาย วันนี้วันหยุดนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีแล้วก็เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ สนุกกับการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไป เราไปไหว้พระธาตุด้วยกัน เดี๋ยวพี่กลัวกล้องมันสั่น นี่ ใครเป็นอะไรยังไงมั่งคะ บอกกล่าวกันได้เนอะเจ้า วันนี้ปีมาวัดนะ บรรยากาศวัดสวยงามมาก โอ้ดูคนมางาม ดูบรรยากาศวัดดีกว่า ดูเถอะ ความสวยงามเห็นไหม อ่ะ ที่จะให้ดูช้าๆ ร่มรื่นมากนะทุกคน ตรงนู้นน่ะที่เห็นหลังคานู้นน่ะ คืออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะหอนะ อายุ100 กว่าปีนะเธอ เดี๋ยวพี่พาชมไป ไปชมด้วยกัน นู่นบรรยากาศเห็นไหม ทางเข้าวัด สวยงามมาก นี่นะคะเพื่อนๆที่เห็นเนี่ยหอเนี่ยเห็นไหม เป็นหออนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะเธอมีของเก่าแก่โบราณอยู่ในหอนะคะสามารถมาเที่ยวชมได้นะคะทุกคน นี่นะคะอายุประมาณ100 กว่าปีค่ะ ช่วงเทศกาลนี่คนจะเยอะนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวมาชมกันได้นะคะทุกคน บริเวณวัดร่มรื่นมีสวนมีอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นพระธาตุไกลๆไหม เห็นไหม พระธาตุศรีศัก ดาสัตตวัสสานุสรณ์นะคะทุกคน อ๋อ เขามีพิธีสรงน้ำพระธาตุด้วยทุกคนวันนี้ ขอให้ทุกคนได้รับบุญด้วยกันนะคะวันนี้นะคะนี่นะคะ นี่นะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างบน สวยมากเธอ นี่ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเด้อ อุ๊ยโทษทีนะคะ ทุกคนพี่จะเอาเทียนแบบนี้มาจุดเทียนสืบชะตาของทางเหนือนะ เสริมบารมีเสริมดวงเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะทุกคนสาธุอนุโมทนาด้วยกันค่ะ มีก็ไฟก็แม่ มีก็ไฟเหรอ ก็ไฟ อ๋อเปิดเสียงนั่งเขาถ่ายตรงนี้
นะ
เสียงนั่ง
เออ ทำขวดเดียว เดี๋ยวหาไฟมา ตื่นกัน เอา เดี๋ยวหนูไปแวะซื้อกัน เป็นน้อย
มาตั้งเจ้ามาคนแรก
ไม่เป็น
สว่างมากทุกคน ไป พาเลาะนะคะ กำลังมาครับแม่
เจ้า
เป็นว่าเปิ่นสรงน้ำพระธาตุเนาะวันนี้เนาะ
เออ
นี่เหรอเปิ่นตั้งเครื่องไว้นี่เหรอ
เออ เอามาเตย
เป็นว่าเปิ้นอันสรงน้ำพระธาตุเลยไหมล่ะ
ห้าเป็ง
เออ เนาะ
ถ้าหกเป็งปุ่นเนาะ
เออ บนพระธาตุปุ่นนะ
ไอ้แม่หันเปิ้นเตี้ย
เออ เป็นอันนี้ของทางเหนือนะทุกคน สบายสบาย ครับ สวัสดีเจ้าแม่ โอ้ย บรรยากาศทางเหนือสดใสนะทุกคน นี่นะคะ พี่จะพาดู ตรงนี้เป็นประตูสิงห์นะทุกคน สวยงามมาก เนี่ย ตรงที่พี่แพนกล้องให้ดูเนี่ย เห็นไหม วิวต้นไม้ เดี๋ยวไป เดี๋ยวพาชมสวนละกัน นี่นะทุกคน
สมัยก่อนที่ตั้งตา ก็ใช้พลังแต่สมัยนี้ทุกคน
นี่บันไดทางขึ้น
ลงเหลือง ร้องเพลงสุดท้ายกัน
ตรงนี้เป็นศาลานะทุกคนสวยมากเห็นไหม
นะคะช่วงหน้า มีนิทานทางอะไรให้ฟังช่วงนี้ลากันไปแล้วสวัสดีวันพระค่ะ
นี่เขาบอกว่าสวัสดีวันพระค่ะ สวยไหมทุกคน บรรยากาศร่มรื่นไหมเพื่อนๆศาลาตรงนี้ โอเคนะทุกคน พี่พาชมวัด ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีชัยนะคะ